สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตะลุยทุ่งกับลุงอัดกับคู่หูมหัศจรรย์น,นะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนแล้วก็เวอร์แพนไครโตซานของบริษัทเวอร์คาร์อินโนเวชั่นหรือบริษัท WCI วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สวนลำไยแห่งหนึ่งซึ่งจะเป็นสวนลำไยของใครพื้นที่ไหนแล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์อย่างไรเดี๋ยวเรามาพบกับ เจ้าของสวนเลยครับมาเลยครับนี่ครับคุณพี่ครับสวัสดีคร well, ับสวัสดีค่ะอ่าคุณพี่แนะนําตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อชื่อชื่อนิกค่ะพินิกค่ะพินินิกนิกค่ะอ่าพินิกชื่อจริงชื่อชื่อปานิรัตค่ะปานิรัตนะครับนามสกุลสิงครามค่ะสิงครามคุณพี่นิกนี่เป็นเจ้าของสวนลาไยแห่งนี้ใช่ค่ะอยู่ในพื้นที่ตําบลอาเภออะไรจังหวัดอะไรครับอำเภอโป่งน้ําร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะอำเภอโป่งน้ําร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ลำไยของพี่นิกมีทั้งหมดประมาณกี่ต้นครับนนเคย,ย<ก>ประมาณ200ต้นประมาณ200ต้นค่ะพี่นิกมีได้มารู้จักกับคู่หูมาจันตัวนี้อย่างไรเมื่อไหรอ๋อก็คือแฟนแฟนเขาบอกว่าลองมาใช้ใดูไหมลองเปิดใจเพราะว่าตอนแรกเราอ่ะตั้งใจที่จะทําแบบอินซีอยากทําอินซีแบบร้อยเปอร์เซนต์เลยอ๋อยากทำลำใยแบบอินซีใช่ค่ะอยากให้อยากให้ลำายเนี่ยปกติลำไยมันจะเป็นจะใช้เคนีเยอะ แน่นอนแน่นอนใช่แล้วคราวนี้เราอยากจะใช้อินซีเพราะว่าชาวบ้านอ่ะเวลาเราพ่นยาเวลาเขามาพ่นยาให้เราอ่ะครับได้รับอันตรายจากเคมีมากเราเองก็เหมือนกันก็เราอยู่ที่นี่ไหนจะน้ำไหนจะอะไรเราก็ต้องใช้แล้วก็อยากจะให้มันเป็นอินซียาปใช่ค่ะคราวนี้แฟนเขาก็เลยบอกว่าลองใช้ตัวนี้ดูไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกเออลองดูก็ได้แต่ก็เราไม่แน่ใจเพราะเราไม่เคยใช้เราก็ใช้แต่เคมีอ้าวแล้วแล้วแฟนพี่นิคไปเจอไอ้คู่นี้ยังไงเขาได้เล่าให้ฟังไหมอ่าก็ ก็เจอกับจะเป็นท่านผอท่านผออยู yeah, sure. ่ที yeah. ério, ่อ่างทองท่านผออยู um> ่ที so um, ่อ่างทองกับพี่อ้นเขาจะแนะนํามาเขาแนะนํามาให้ลองใช้ใช่ค่ะอ๋อพี่เขาก็เลยบอกมาปรึกษากันว่เ้ยลองใช้ดูไหมลองใช้ดูไหมแล้วก็มันจะลดต้นทุนครับแล้วก็แถมเราสามารถที่จะแนะนําคนที่เขา ที่ยังต้องการในการที่แบบางที่ใช้ใช้เคมีเยอะมากๆแล้วแล้วเขาต้องการลดต้นทุนแบบเราลองดูไหมอะไรก็เลยลองใช้ดูก็เลยลองใช้ดูลองใช้ทีแรกลองใช้ไปเมื่อไหร่ครับลองใช้ไปตั้งแต่วันที่ประมาณเดือนมีนาประมายเดือนมีนาประมาณปลายเดือนมีนาพอออกหลังออกดอก21วันแล้วก็ใช้มายาวจนเนี้ยเก็บผลผลิตเดือนกันยานี่ค่ะ ตอนเดี๋ยวเดีกัวยานี้ใช้ตลอดเดี๋ยวไอ้ตอนแรกครั้งแรกเลยอะไอ้ปลายเดือนมีนาคมเนี้ยพี่ลองใช้ไปกี่กี่กี่อันกี่ซองกี่ขวดยังไงพี่ลองใช้ออนลองลองอะประมาณทีแรกกระตีสักสองลังสองลังคือยี่สิบสี่ชุดใช่ค่ะลองใช้ใช่ค่ะทำไมพี่กล้าลองใช้เยอะขนาดนั้นอะผมถามก่อนทำไมพี่กล้าลองมันปลอดภัยบอดหนึ่งปลอดภัยสองแล้วก็อย่างพี่พี่ที่เขาใช้เขาก็บอกว่า คนที่เขาใช้ที่รู้จักกันพี่ที่เป็นเพื่อนแฟนนะคะก็บอกว่าเขาใช้แล้วมันก็หนึ่งลูกใยบำรุงบำรุงต้นแล้วก็ต้นเขาก็ไม่โซมอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยลองใช้ดูอ๋อคือเพื่อนที่สนิทกับแฟนพี่เนี่ยเขามาบอกแล้วเขาบอกว่าเออเขาใช้แล้วเป็น่างนี้่างนี้อ๋อพี่ก็เลยแบบคือมั่นใจในระดับหนึ่งอ๋อถึงว่าลองใช้กับ24ชุดเนี่ยแบบมันไม่เหมือนลองเลยนะฮะแล้วหลังจากพี่ใช้ครั้งแรกแล้วมีความรู้สึกเมื่อเมื่อไหร่ที่ เฮ้ยเออโอเคไอ้คู่หูนี่น่าจะดีนะน่าจะเข้าท่านะก็ตอนที่เริ่มออกลูกมาเริ่มอ,ออกลูกมาค่ะพอออกลูกเล็กๆมาสังเกตว่าลูกเขาจะแบบมันออกดกจริงนะแต่ว่าระยะมันเว้นระยะพอดีเลยให้เราเราแทบไม่ต้องตัดแต่งมันเลยด้วยซ้าแทบไม่ต้องตัดแต่งจริงคือคือนี้ปีนี้ไม่ได้จ้างเขามาตัดแต่งนะ นี้พี่ก็เดินแค่หนีบลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกนิดหน่อยเออ๋อทุกปีคือต้องต้องจ้างเขตัดแต่งต้องจ้างใช่อ๋อปีนี้ก็คือไม่ต้องจ้างค่ะด้วยเหตุที่เราเห็นว่ามันมันเสมอมันเสมอลูกมันเท่ากันลูกมันเท่ากันใช่ค่ะเอ่อคือพวงนี้ก็เท่ากันทั้งหมดพวงนี้นะอ๋อหลังจากพี่ใช้ไปจากครั้งแรกไปจนถึงประมาณสักกี่วันหรือกี่ครั้งที่พี่เห็นว่าเฮ้ยมันมันดีอย่างเงี้ยประมาณเวลาช่วงเวลาก็ ประมาณลูกลูกเท่ามะเขือพวงลูกเท่ามะเขือพวงจากที่หลังที่มันออกดอกมาแล้วใช่แล้วม็จะเป็นทาหัวไม่ขีดแล้วก็เท่ามะเขือพวงประมาณนี้เออประมาณเวลาได้ไหมประมาณสักสองสามเดือนอ่ะสองสามเดือนประมาณนั้นนะแล้วก็ฉีดไปประมาณได้ประมาณสักสี่ห้าครั้งแล้วมั้งก็เราจะใช้ทุกตอนแรกๆกเราจะใช้ทุกสิบวันอ๋อตอนแรกใช้ทุกเจ็ดวันสิบวันเราจะสลับกันอย่างนี้ใช่ค่ะอ๋อพี่ใช้ทุกเจ็ดวันบ้างทุกสิบวันบ้างใช่ค่ะพอหลังๆก็เริ่ม เริ่มสิบห้าวันเริ่มห่างพอพี่ใช้แล้วพี่เห็นผลผลิตหรือลูกลำไยแล้วพี่อย่างที่บอกคือหนึ่งลูกเสมอกัหนึ่งลูกเสมอกันแล้วก็โรคโรคที่เกี่ยวกับพืชจะไม่ค่อยเยอะจะไม่ค่อยเป็นเหมือนเหมือนที่เราใช้เคมีโดโรดเลยนะใช่คือโรคที่เราเคยเห็นเนี่ยแต่ก่อนที่เราใช้เคมีซึ่งมันเกิดนู่นนี่นั่นเป็นนั่นเป็นนี่่ะเราไม่ค่อยเห็นแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะแต่ก่อนที่แบบเป็นปุ๊บก็คือทีเดียวแบบบางทีก็ไม่ทานวันสองวันนี้ไม่ทันเลยเริ่มหมดเลยใช่ไปหมดเลยใช่แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่า เป็นปุ๊บเขาก็แค่จุดตรงนั้นแค่จุดตรงนั้นใช่ค่ะเป็นแล้วก็เราก็ใช้เบอร์แพนพอร์ตมันเหมือนกับว่ามันครบระยะที่จะพ่นแล้วก็พ่นเบอร์แพนเข้าไปค่ะแต่ถามว่าจะจะต้องใช้ยาไอ้ตัวอื่นมากไหมก็ลดลดลงในครึ่งครึ่งต่อครึ่ง50%ไปเลยอ่ะหมายถึงยาตัวอื่นนี่หมายถึงเช่นเช่นเอาอยู่อย่างน้ว่าเราจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงเชื้อราพวกนี้พวกน้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราปกติเราจะใช้แบบ มีมีขวดมีเลิตดหนึ่งแล้วก็ต้องใส่ตังงใส่ยั่สี่ห้าตัวเลยแต่อันเนี้ยใช้แค่ครึ่งเดียวอ๋อลดจากรถไอ้พวกนั้นลงไปอีกครึ่งหนึ่งใช,<า>ใช้น้อยลงใช่แล้วก็แถมสามารถที่จะผสมน้ําได้มากกว่าพันลิตรพี่วันนั้นพี่ลองใช้1,300ลิตร คู่นี้หนึ่งคู่ใช่ค่ะอ๋อลองใช้น้ำหนึ่งท่านสามร้อยนิดเราก็อยากจะให้ผลไม้ที่เรากินอ่ะไม่อยากให้มันมีสารตกค้างเยอะให้มันเจือจางได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยได้จริงจนะทีนี้ในตอนเนี้ยส่วนหนึ่งของพี่ก็เก็บเกี่ยวกันหมดแล้วได้ข่าวว่าวันนี้มีโชคดีบาบดีคือเขาเก็บเขาเก็บมาดีแล้วก็เจอคนนี้มาเหมาก็เรียกเหมาไรนะ ก็เขามาเหมาคืออันนี้เขาจะส่งออกที่ยุโรปค่ะแล้วเบอร์ที่เขาได้เนี่ยคือเบอร์ทองซะส่วนใหญ่ทั้งเกือบทั้งส่วนเลยค่ะเบอร์ทองเนี่ยเบอร์ทองคือออกเบอร์ทองเหรอออกเบอร์ออกเบอร์ทองไม่ใช่ค่ะเบอร์ทองมันคือมันจะมันมันจะคือเป็นเป็นระดับของเขามันจะมีหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะเวลาเขาทําสัญญาซื้อแต่เบอร์หนึ่งเนี่ยมัน ถ้าเราบำรุงไม่ดีต้นบำรุงไม่ดีคือมันจะจะยากมากที่จะจะมีนะจะมีใช่ตาคือถ้าเราถ้าเราดูปกติสวนทั่วไปยากมากที่จะมีเบอร์หนึ่งใช่ค่ะแล้วไอ้เบอร์ทองนี่มันดีกว่าเบอร์หนึ่งอีกหรือไงหรือว่าก็เบอร์หนึ่งอะล่ะน่าจะเบอร์หนึ่งเหมือนกันค่ะน่าจะเบอร์เพราะว่ามันทั้งสวนเนี่ยค่ะอ๋อมันสวนมันแทบจะทั้งสวนเลยแทบจะทั้งสวนเขาก็คือเหมาแล้วได้ราคาด้วยได้ราคาค่ะพอดีได้รตพอดีเขาจะ เขาจะนําออกไปที่ยุโรปค่ะเอก็เลยเป็นถือว่าเป็นโชคดีของเราพอดีกับเห็นว่าวันนี้มีหลายเจ้าเข้ามาแบบพร้อมๆกันเลยเหรอใช่ค่ะ ล้วมาจบทีจ้าที่จะส่งออกพอดีใช่ค่ะเพราะเขาให้คําตอบก่อนเขามาแต่เช้าคนนี้เขาตัดสินใจที่จะซื้อของเราก่อนแล้วตัดสินใจเลยพอเห็นเอาเลยหมอแบบคือหมอมืดเลยเอาละใช่ค่ะราคามันตรงกับที่เราตั้งไว้เราอยากได้พอดีเราก็เลยโอเคเห็นว่าปีที่แล้วกับ2ปีที่แลผลผลิตของพี่นิกส่วนพี่นิกสองร้อยก่าต้นเนี่ยเป็นไงบ้างก็แย่มากแย่มากแย่มากเลยเพราะว่า หนึ่งเราถึงรอนมันจะออกมาออกน้อยเราต้องใช้เคมีเหมือนเดิมต้นทุนเราก็ยังสูงเหมือนเดิมผลทันี้ก็คือถ้ามันเจอโรคแมลงอะไรปุ๊บคือแป๊บเดียวคือเอาไม่ทานอย่างอย่างครัวที่แล้วเจอเชื้อราแค่สองวันเองนะคะวันที่สามจะไปพ่นคือมันแห้งหมดแล้วมันไปแ้ไม่อยู่แล้วแทบทั้งหมดเลยเหรอใช่ค่ะเฉพาะตอนที่เป็นดอกด้วยนะพอดอกหมดมีจบกันเลยไม่ต้องพูดกันล้ว่ได้มาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองได้มาสามสิบเปอร์เซ็นต์โอแต่ปีนี้เป็นไงเห็นจ่าจ่าแล้ว ใช้เวอรแ์แพนดีดีมากมากเลยค่ะ,ะผลผลผลิตที่ออกก็คือคือแบบ มันไม่ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เจอแล้วเคยเจอแล้วใช่ไหมโรคที่เคยเห็นที่มันจะกินพรืหายหมดนะทั้งดอกคือไม่เห็นเลยมันมันก็มีนะแต่มันมีแค่อย่างส่วนเราเจอพวงหนึ่งมันก็จะอยู่พวงหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ขยายเหมือนที่อื่นไม่ลามไม่ลามไม่ได้อื่นใช่ค่ะแต่ก็ไอ้ที่เกิดก็คือน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากมากเลยแล้วพี่นิกอัตราส่วนในการใช้คู่นี้ก็ใช้ยังไงก็ปกติตามอัตราส่วนคือหนึ่งหนึ่งขึหูเนี่ยจะจะใช้ต่อน้ําพันลิตร อ่าหนึ่งช,ชุดเนี่ยน้ำพันลิตรใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะใช้เกินผสมน้ำ พันสามร้อยลิตรไปใช่ใช้ใช้น้ําเยอะขึ้นแดงวก็เจือจางกว่าเดิมอีกใช่ค่ะใช่แต่ก็ยังเราก็จะทดสอบดูว่ามันมันจะได้ผลไหมก็คือยังได้ผลก็ยังได้ผลใช่ค่ะแล้วทำไมพี่นิกมั่นใจว่าไอ้คู่นี้มันเป็นมันเป็นอินซีพี่นิกมั่นใจยังไงแบบนี้ก็ปกติเป็นคนแพ้ง่ายถ้าเจอพวกนี้เอาผสมน้ำเอามือจุ่มไปเนี่ยแค่บางอันแค่สัมผัสนิดเดียวก็เป็นเป็นผื่นแล้วแต่เนี้ยไม่เป็น ค่ะไม่เป็นแล้วก็ไม่มีการแสบร้อนไม่มีคันอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นค่ะคือคือเราสัมผัสกับตัวเองเลยเพราะเราเป็นคนแพ้ง่ายเราก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนใช่ไมแพ้แล้คือเราเราก็ไม่กล้ามาใช้เพราะเราต้องสัมผัสมันอยู่ครับก็จริงๆแล้วครูเนี่ยแม้แต่สารเพิ่มสีรับเบอร์แพนสุดไดออนเนี่ยคือเป็นชีวภาพนะครับไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการเป็นจะมีเคมีลิตเคมีต่างๆแต่พี่นิก มั่นใจแน่กับการที่ได้เห็นผลผลิตแบบนี้ใช่ค่ะชื่นใจไหมเมื่อมาเจอคู่หูตัวนี้โอ้หถือว่าก็เหมือนที่ชื่อเขาบอกมหาสจัทรคู่เอกมหาสจัจริงจริงจริงใช่ไหมใช่ค่ะมันแบบยังไม่ต้องเชื่อเราก็ได้เนาะค่ะเอาไปให้ต้องไปทดลองใช้เอาไปให้ต้นไม้เป็นคนบอกใช่ค่ะอย่างพี่นิกเองพี่นิกก็ต้องให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าไอ้คู่นี้ดีจริงๆค่ะท้ายนี้อยากให้พี่นิกช่วยฝาก กับเกษตรกรทั่วไปหรือใครทีไ่ได้มาเห็นคลิปของเราจริงๆแล้วก็อย่างอย่างที่บอกก็คือเวอร์แพนเนี่ยทำให้ลำไยเน่ยน้ำหนักดีน้ำหนักดีมากพวงหนึ่งเนี่ยตกเป็นโลเลยนะคะปกติเนี่ยถ้าช่างเนี่ยไม่เคยพวงหนึ่งโลหนึ่งหรอกค่ะแล้วก็เวลาเราใช้ก็คือมันหนึ่งมันปลอดภัยแล้วก็กลิ่นกลิ่นไม่มีค่ะกลิ่นไม่มีแล้วก็แล้วอย่างที่เห็นก็คือต้นไม้เนี่ยใบมันจะเขียว แล้วก็ถ้าเเก็บเกี่ยวแล้วปกติถ้าเราเก็บเกี่ยวนี่คือใบจะแห้งเหี่ยวสลดครับอันนี้ไม่เป็นไม่เป็นค่ะใช่ค่ะแถมแตกใบอ่อนไม่อีกด้วยใช่ไหมใช่ค่ะมันสมบูรณ์จัดจริงๆอย่างฝั่งนู้นยิ่งแตกเยอะเลยค่ะใช่ไหมค่ะแล้วก็เขาเลี้ยงลูกได้คันทั้งที่เราอ่ะไม่ได้ตัดแต่งเลยนะค่ะมันเลี้ยงลูกได้คือแทบจะไม่แทบจะไม่เอาลูกออกเลยว่างั้นเถอดใช่ไหมใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็คือความมหัศจรรย์ของเบอร์แพนที่ที่ใช้ก็อยากจะบอกให้ เกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้ลองทดลองเปิดใจใช้ดูค่ะบางคนคิดว่าแพงจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดอพอเรามาดูว่าเออเราก็ซื้อช่วงโปรนะช่วงลดพอเรามาดูเออมันถูกกับที่เราใช้เคมีด้วยซ้ำแล้วแถมได้เงินคืนด้วยอ่ะ,อะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองมาใช้ดูค่ะนี่ผมจะได้แทนพี่แทนพี่กับแฟนพี่จริงๆนะคือลูกเขายังลูกเขายังขยายไปได้อีกเยอะเลยอ่ะแต่แบบคือเขาเหมาแล้วอ่ะเขา<ช>ต้องส่งยุโรปแล้วอ่ะนี่ถ้าเกิด โอ้โหยังขยายไปได้อีกเยอะครับเนี่ยเบอร์หนึ่งไม่หนีแน่ๆเลยถ้ามีมีเวลาเขาสัก10ถึง2อาทิตย์เนี่ยนะครับสัก2องทิตย์นี่แบบเบอร์หนึ่งแน่ๆเลยซึ่งก็โอเคเพราะได้ราคาอย่างที่เราชื่นชอบใช่ค่ะนะ,ะทางบาริษัท w o r k ์ค t Innovation แล้วก็ผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นิกมากๆที่ได้เปิดสวนแล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ <c oughs> เกี่ยวกับคู่หูหมืสนคู่นี้ท่านยังไม่ต้องเชื่อผมกับ พี่นิกยังไม่ต้องเชื่อครับท่านเอาไอ้คู่หูมาจัดเนี่ยไปให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับว่าไอ้คู่นี้มันดีจริงหรือเปล่ามันดีตามที่พี่นิกพูดไหมมันดีตามที่ผมพูดไหมนะบริษัทการันตีความพอใจอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวอะไรเลยท่านเคยโดนหลอกโดนอะไรไมาเยอะแยะมอเราไม่พูดถึงคนอื่นแต่วันนี้ถ้าท่านมาเจอคู่หูมาจันมาเลยครับลองสัมผัสด,ดู นะท่านนี้ขอบคุณพี่นิกมากนะครับขอบคุณมากคบขอบคุณพี่นิกมากแล้วก็ทุกท่านครับอย่างผมจะตอบย้ําอย่างเดิมว่ายัางไม่ต้องเชื่อผมอยังไม่ต้องเชื่อพี่นิกเอาไปคู่หูมาจากนี้ไปให้ต้นไม้ของท่านเป็นผู้พิสูจน์แล้วท่านคอยดูที่ต้นไม้ว่าไอ้คู่นี้มันดีจริงๆใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ให้ท่านท่าน,นสวัสดีครับ